Toyota Fortuner รุ่นปี 2026 คือหนึ่งในรถ SUV ที่หลายคนรอคอย ด้วยภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งหรูหรา และใช้งานได้หลากหลาย ตั้งแต่การขับขี่ในเมืองไปจนถึงการเดินทางไกลรถรุ่นนี้ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวและสายลุยอย่างแท้จริง ตั้งแต่แรกเห็นก็ให้ความรู้สึกมั่นใจ และพรีเมียมมากขึ้นกว่าเดิมเหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถคันเดียวที่ทำได้ทุกอย่าง รูปลักษณ์ภายนอกของ Fortuner 2026 ดูดุดัน และทันสมัยมากขึ้น กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ดูโดดเด่น เส้นสายตัวถังคมชัดไฟหน้า และไฟท้ายแบบ LED ให้ความสว่าง และเพิ่มความหรูหราตัวรถดูสูงใหญ่ และแข็งแรงแต่ยังคงความคล่องตัวเหมาะทั้งการใช้งานในเมือง และเส้นทางนอกถนนล้ออัลลอยไหลใหม่ ช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้รถดูสปอร์ตและทันสมัยยิ่งขึ้น เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารจะสัมผัสได้ถึงความกว้างขวาง และความสะดวกสบายทันทีการจัดวางเบาะนั่งรองรับผู้โดยสารได้หลายที่นั่งเหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ วัสดุภายในถูกปรับปรุงให้ดูพรีเมียมมากขึ้นแผงคอนโซลออกแบบใหม่ ให้ใช้งานง่ายหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนระบบปรับอากาศเย็นทั่วถึงทุกแถวทำให้ผู้โดยสารด้านหลังรู้สึกสบาย ตลอดการเดินทางพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้าย ยังเพียงพอสำหรับการเดินทางไกลหรือทริปท่องเที่ยว ด้านสมรรถนะ Fortuner 2026 ยังคงจุดเด่น เรื่องความแข็งแกร่ง และความทนทานเครื่องยนต์ให้แรงบิดที่ดีเหมาะกับการบรรทุกผู้โดยสารเต็มคันและการขับขี่บนเส้นทางหลากหลายระบบช่วงล่างถูกปรับจูนมาให้ขับขี่นุ่มนวลขึ้น แต่ยังมั่นคงเมื่อใช้ความเร็วสูงการขับในเมืองทำได้คล่องตัวกว่าที่คิดส่วนการเดินทางไกลก็ให้ความมั่นใจ และความสบายพวงมาลัยควบคุมง่ายตอบสนองดีช่วยลดความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ ในเรื่องความปลอดภัย โตโยต้าใส่เทคโนโลยีช่วยขับขี่มาอย่างครบครันระบบเบรกระบบควบคุมการทรงตัวและถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่ง ช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือออกต่างจังหวัดเทคโนโลยีเหล่านี้ ช่วยดูแลทั้งผู้ขับและผู้โดยสารให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น สำหรับด้านราคา Toyota Fortuner รุ่นปี 2026 ถูกวางตำแหน่งให้คุ้มค่าเมื่อเทียบกับขนาดตัวรถความอเนกประสงค์และชื่อเสียงด้านความทนทานเหมาะสำหรับผู้ที่มองหา SUV ที่ใช้งานได้ยาวดูแลง่าย และมีมูลค่าในระยะยาว ด้วยภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งภายในที่สะดวกสบาย และสมรรถนะที่ไว้ใจได้ Fortuner 2026 ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือก อันดับต้นๆของตลาด SUV ในประเทศไทย